ให้นึกถึงพระเดชพลวงุงปู่ผู้คนพอวิชาธรรมกายอยู่ในกลางท้องของเรานะจ๊ะถ้าใครใจยังไม่ละเอียดก็นึกว่ามีท่านอยู่อรัตนายท่านอยู่กกลางกลายของเรา แม้จะนึกให้เห็นไม่ชัดก็ตามก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะให้นึกอย่างเบาๆส,สบายพระท่านอยู่ในกลางกายของเราหรือเราอยู่ในกลางกายของท่านให้ได้ อย่างเบาๆสบายๆจนกระทั่งถูกส่วนก็จะเห็นท่านในกลางกายของเรานะจ๊ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เนื้อถึงท่านให้ต่อเนื่องกันไปอย่าให้เปลือทีเดียวนะจ๊ะ นึกถึงพระท่านเป็นบุคคลพิเศษบุคคลผู้เลิศที่หาใครมาเสมอเหมือนในยุคนี้เนี่ยได้ยากโดยนึกถึงทบทวนประวัติชีวิตของท่านในชาตินี้เนี่ยที่ เราเคยศึกษาเ,าเรียนรู้มาแล้วก็พอที่จะเข้าใจท่านได้ใจเราจะได้เกิดความบิติเลื่อมใสในข้อวัดปฏิบัติแล้วก็มโนปณนิธานของท่านใจที่เลื่อมใสนี่แหละจะทำให้หยุดนิ่งแล้วก็เข้าถึงท่านได้ เวลาเราอยู่ที่บ้านเนี่ยาทำอย่างนั้นแต่ว่าถ้าใจเรานิ่งแล้วเราก็ไม่ต้องไปนึกถึงเรื่องราวเหล่านั้นให้นิ่งอย่างเดียวอยู่ภายในแต่ถ้าใจยังไม่นิ่งเนี่ยก็ต้องให้ใจผูกพันเกี่ยวกับเรื่องราวของท่านจะทำให้ความฟุ้งของใจเราหายไป จะนึกถึงท่านได้ง่ายตั้งแต่ท่านมีความนึกคิดที่แตกต่างจากคนวัยเดียวกันอายุ19ก,ก็คิดจะออกบทวทเอาไปพิจารณาเห็น ความไม่มีสาระแก่นสารของชีวิตของนพรพบุรุษที่ผ่านมาที่เคยครอบครองทรัพย์สแสวงหาทรัพย์มาด้วยความยากลำบากครอบครองแล้วก็ชื่นชมทรัพย์ที่ได้มาเพียงช่วงสั้นๆแล้วก็จากโลกนี้ไปโดยไม่ได้เอาทรัพย์ที่สแสวงหาบาได้นั้นติดตัวไปได้เลย ทิ้งเอาไว้จนกระทั่งตกทอดมาถึงท่านแล้วท่านก็คิดต่อไปว่าท่านไม่อยากจะมีชีวิตเช่นเดียวกับอันพระบุตที่ผ่านมาอย่างนั้นเพียงแค่นั้นแต่อยากจะมีชีวิตที่ประเสริฐและสูงส่งกว่าน,นั้นเพราะว่าชีวิตที่เกิดมาชาติหนึ่ง ควรจะทำให้มันเกิดประโยชน์ให้บรรลุวัตถุประสงค์ให้มันได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วท่านก็พิจารณาเห็นว่าการออกบทเท่านั้นที่จะทำให้บรรลุวัตถุประสงค์อย่างนี้ได้ขอคิดถึงพุทธประวัติเมื่อท่านกระจายเกี่ยวกัเรื่องชีวิตของรบรรพบุรุษแล้ว ก็มาคิดถึงบุคคลที่ท่านควรจะเดินตามก็ทบทวนพุทธประวัติว่าขนาดเป็นถึงองค์ราชทาย,ยากของกรุงกบ,บิลพัฒพ์่ัพงพร้อมสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างยมนุ์จะพึงปรารถนานะแต่เคยเห็นทุกโทษปยของกามาสุขนั้นด้วย อย่างสละทิ้งสิ่งเหล่านั้นโดยไม่อะไรอววรแล้วก็แสวงหาชีวิตใหม่ที่ดีกว่าโดยการออกบทแล้วในที่สุดก็บรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธิยานเป็นบาสัมมาสูเจ้าบรรลุจุดหมายของชีวิตที่ได้เกิดว่าเป็นมนุษย์ได้เรียน วิชาชีวิตจนจบหลักสูตรแล้วเจียนจบในชีวิตท่านก็อยากจะเป็นอย่างพระสมมรสมติเจา้าจึงได้ตั้งสัตยาธิษฐานว่าจะออกบวชเมื่ออายุสิบปีนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทบทวนเมื่อใจมันยังไม่นิ่งยังฟุ้งอยู่แล้วก็นึกถึงภาพท่านได้ไม่เต็มที่ แล้วเมื่อออกบวชแล้วตอนอายุย22 <c oughs> ก็ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมตั้งแต่บวชวันหนึ่งลงขึ้นอีกวันหนึ่งก็บำเพ็ญสมณธรรมเรื่อยมาจนตลอดชีวิต11พรรษาผ่านไปในการสแสวงหาว้นทางการทัศลุธรรมของพระสมมสมุติเจา้า จากครูบาอาจารย์ต่างๆแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบที่ทำให้มั่นใจในการปฏิบัติธรรมในสุดคลาวภาษาที่สิบสองก็แสวแหงหาวทางในตัวเองเนี่ยวราก็นึกถึงเรื่องราวท่านมาตามลำดับกระทั่งสละชีวิตซึ่งเป็นสิ่งที่สละได้ยาก โดยยังไม่รู้วิธีทางที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ของมนุปฏิธานที่ตั้งใจแต่ก็ยังตัดสินใจสละชีวิตทำความเพียรที่โบสถ์พัดโบสบนบางคูเวียงจังหวัดสันทบ,บุรีดังที่เราได้ทราบประวัติอย่างนั้นเนี่ยเราก็ทบทวนเล่ยมาแล้วในที่สุด เมื่อท่านปล่อยวางทุกสิ่งชีวิตอวัยวะทรัพย์คนสัตว์สิ่งของแล้วใจก็หยุดนิ่งถูกส่วนในสึกก็ได้บรรลุธรรมกายเป็นวิญญาณในการทัศรุธ,ธรรมของพระสมมติพุทธเจ้าเพราะสิ่งที่ท่านบรรลุปิตรงกับคำสอนที่มีอยู่ในประไัยวินดกที่ท่านศึกษาจนเชี่ยวชาญแล้ว รักมาพบคำตอบด้วยการปฏิบัติและประสบการณ์ภายในเมื่อบรุแล้วท่านก็ไปในห้วงแหนทรัพย์ที่ท่านได้บรรลุคืออริยทรัพย์ภายในในห,หงแหนวิชาแถมยังตรวจตาดูว่าจะมีใครบรรลุทำตามนั้นได้บา้างในัรษาเดียวกันนั้น พอภาษาก็ไปตามที่ได้เห็นและก็เป็นอย่างที่เห็นอย่างนั้นแหละที่วัดบางปลาแลาชีวิตเกงก็ดำเนินกันเรื่อยๆมาทั้งศึกษาฝึกฝนแล้วก็สั่งสอนผู้อื่นไปด้วยเป็นทั้งนักเรียนเป็นทั้งครูไหวแสงสว่างไปด้วย กระทั่งมาเป็น้าววาดวัดปากน้ำประสิิ์เจริญแล้วก็คนก้นคว้าโดยการหยุดนิ่งดิ่งเข้าไปสู่ภายในในที่สุดก็รู้เรื่องราวเกี่ยวกับงกามพยายามมา,มาเป็นต้นเหตุอ่งเหตุการณ์ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นทั้งตัวเองและผู้อื่น ทั้งสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายแล้วเขาคนพบว่ามีวิธีทางเดียวเท่านั้นที่จะปลดปล่อยตัวเองและสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจกากความเป็นเจเลยก็คือต้องปราบมารต้องไปถึงตัวจริงนั่นแหละถึงต้นเหตุนั้นที่เป็นผู้ตนคิดในการประกอบเหตุ ต่างๆและก็มีผลบังเกิดขึ้นมาสู่ภพภูมิที่ยาบทั้งในโลกนี้แล้วก็โลกอื่นทั้งหมดและในสุดก็ได้ศึกษาเรียนรู้คนกว่าสู่ลบๆบมือกับยยาม,มานจนตลอดชีวิตของนั่นทั้งสู้กับยยาม,มานซึงเป็นงานหลัก เราลงมาก็คือเทศนาสั่งสอนให้คนบรรลุธรรมตามถัดลงมาอีกก็ช่วยทุกมนุษย์แล้วก็สรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายจนหมดอายุกไก่แะล้าเรานึกถึงเรื่องราวกันไปอย่างนี้ก็ทัางความรู้นั้นตกทอดมาถึงพวกเรา เป็นเรื่องสำคัญมากเราก็ได้อาศัยความรู้ของท่านทำตามท่านความสุขความสงบความบริสุทธิ์ความสมบังในชีวิตก็ค่อยๆทยอยเกิดขึ้นทำให้เข้าใจเรื่องบุญบาปกฎแห่งการกระทำการสร้างบารมี อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นแล้วก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนแปลงของชีวิตเราไปสู่เป้าหมายเดียวกับท่านซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดที่มีเฉพาะธาตมิเศษเท่านั้นจึงจะมีความรู้สึกนึกคิดอย่างนี้นอกนั้นก็จะไปสิ้นสุดที่นิพพานถอดกาย ก่อนหน้านั้นกันนิพานไม่ถอดกยจแต่พอหมอสุดท้ายนี่ก็จะมีเฉพาะธาธรรมพิเศษจึงจะได้ศึกษาเรียนรู้ตรงนี้การที่ได้ยินได้ฟังได้ศึกษาได้เรียนรู้จนกระทั่งถึงจุดที่เราเปลี่ยนแปลงชีวิตและตั้งมโนปณิธานไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก ทั้งหมดนี้คือพระคุณของพระเดบคุณหลวงปู่ผู้คนพ่อฟิยาธรรมกคายซึ่งเราก็จะต้องตอบแทนพระคุณท่านหรือประกาศกิติคุณของท่านนอกหนือจากธรรมะปฏิบัติหรือการชักชวนแนะนำให้คนปฏิบัติทำรวมทั้งทำความดีส่วนหนึ่งก็คือการหล่อรูปเหมือนท่านดยู่ทองคำนี่แหละ ถ้านึกได้อย่างนี้เราก็จะปลื้มปิติใจว่าเรามีส่วนหนความสําคัญในการประกาศคุณของท่านเทิดพระคุณท่านประชัยปิติมีสุขการระลึกนึกถึงภาพท่านในกลางกายมันก็ง่ายและการระลึกนึกถึงภาพท่านอยู่กลางกายเราได้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพราะจะนำให้ใจของเราไปหยุดนิ่ง ในตำแหน่งที่ถูกต้องที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอราหารันตุพระองค์พระเดวคุลวงปู่ท่านหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เมื่อเราไปหยุดถ้าหจุดเทียวกันกับที่ท่านหยุดและผู้รู้ทั้งหลายท่านหยุดมันถือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ถือเป็นความสำเร็จในชีวิตอันสูงส่งยิ่งกว่าการที่เราได้รับลาภยศสรเสรินอะไรต่างๆเหล่านั้น มากมายนักทีเดียวเมื่อเราไปอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับท่านเราก็จะรู้จักท่านเพิ่มขึ้นจะทราบซึ้งถึงพระคุณท่านมากเข้าเมื่อเข้าใจท่านเพิ่มขึ้นจากการหยุดนิ่งแล้วเข้าใจคำว่าหยุดนั้นเป็นตัวสำเร็จซึ่งจะไปเชื่อมโยงกับคำสอนสัมมอสมัมพุทธเจ้าว,ว่าใจนั้นเป็นธาตุสำเร็จ ทุกอย่างสำเร็จด้วยใจมีใจถึงก่อนมีใจเป็นใหญ่อย่างนี้เป็นต้นแต่ใจก็ไม่มีใครมาอธิบายฟังว่ามีลักษณะอย่างไรและอยู่ตรงไหนจึงจะสำเร็จก็จะมีประเด็บคุณหลวงปู่เนี่ยอธิบายปัจจัยประกอบไปด้ยวยความเห็นความจำความคิดความรู้สี่อย่างรวมหยุดเป็นจุดเทเรวาใจจะมีลักษณะเป็นดวง เราต้องอยู่ในตำแหน่งความสำเร็จคือสูงกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวที่จะทำให้เกิดความสำเร็จและใจจะสำเร็จได้ก็ต้องหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้อย่างนี้แล้วจาก็จะไปเชื่อมโยงกันได้ความเข้าใจในความสอนของพระสัมมาสมัสมพุทธเจาวว้าและพระเดชคุณหลวงปู่มันก็จะขยายเพิ่มขึ้นไอ้ตรงนี้มันจะสร้างฉันทะ ความรักความสมัครใจที่เราจะปฏิบัติธรรมที่จะฝึกหยุดฝึกนิ่งให้เข้าไปสู่ภายในเพิ่มขึ้นด้วยตัวงเราเองเราจะเอาชนะความรู้สึกว่าต้องฝืนต้องพยายามทำสมาธินำใจกลับมาหยุดนิ่งเราได้ข้ามภูเขาแห่งอุปสรรคเหล่านีไปแล้วเนี่ย เมื่อฉันถ้าเกิดขึ้นบริยะมังยตาม,มาเพราะเราสมัครใจมันจะมาเพราะใจรักนะ่ยจะทำความเพียรตลอดทั้งนั่งนอนยืนเดินจะมีจิตตะใจจะจดจอ่อที่กลางกายในทุกๆก,กิจวัตรกิจกรรมสั้งทต่อาบน้ำล้างหนะ้าแปลงฟันทำมาหากิน ทำมาค้าขายเรียนหนังสือนังหากระั่งเข้าวออนอนก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้พอจิตตะเกิดขึ้นความอา,มาใจใส่ที่ปรารถนาจะให้ได้บรรลุวัตถุประสงค์ประสบความสำเร็จในการนำใจกลับไปห,หยุดนิ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เรามีอัธยาศัยเป็นคนช่างสังเกต เพื่อที่จะจับจุดให้ได้เราควรจะวางใจอย่างไรเนี่ยจึงจะพอเหมาะพอดีสำหรับตัวเราเราจะรู้วิธีวางใจว่าต้องนึกอย่างนี้คิดอย่างนี้แตะใจเบาๆอย่างนี้จะต้องขยับเนื้อขยับตัวของเราอย่างนี้แล้วมันยังจะถูกส่วน การวางใจเป็นเนี่ยจะทำให้เห็นภาพภายในแต่าราวางใจเป็นประวัตเรา,ราประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างสูงส่งทีเดียวเพราะเมื่อเราวางใจเป็นแล้วเนี่ยเราอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกในทุกๆสถานการณ์ไม่ว่าสถานการณ์ของโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามเราจะ อยู่เหนือสิ่งแวดล้อมนั้นสิ่งแวดล้อมนั้นไม่มีอิทธิพลทำให้ใจเราวันไหวเงันแงนแกล้งเพราะเรารู้วิธีวางใจด้วยตัวของเราเองตรงนี้เลยจ้ะจะทำให้เราประสบความสำเร็จคือใจหยุดนิ่งได้หยุดจึงเป็นตัวสำเร็จและจะเข้าใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ไปได้เรื่อยความทราบซึ้งในพระเด็กลุงปู่ก็มากขึ้นมากขึ้นจนถึงระดับว่าการนำเอาทองเนี่ยมาหล่อหลวงปู่นั้นก็เป็นเรื่องเล็กน้อยแต่เรามีโคตพเพศรที่ใหญ่ๆเนี่ยความรู้สึกเรายิ่งใหญ่ขนาดนั้นจริงๆเราก็อยากจะนำมาแกะอยากจะนำสิ่งที่มีมูลค่าและคุณค่าสงูงๆนะมาบรรจงแกะ สลักบ,บุคคลที่มีคุณค่าสูงส่งที่ไม่มีประมาณอย่างนี้แหละเราจะเข้าใจคำนี้มากขึ้นด้วยตัวของเราเองเพราะนั้นการจับจุดได้หรือรู้วิธีวางใจของเราเองเหมือนเป็นอาวุธคู่กายเราเราเรู้เราจำนาน วิธีการของเราเนี่ยมันจะแตกต่างคนอื่นของเราจะต้องคิดอย่างนี้นึกอย่างนี้วางใจอย่างนี้จึงจะพอดีแล้วกายก็ขายายใจก็ขายายเข้าถึงความสุขได้อยู่ได้ทุกคนทุกแห่งตั้งแต่ท้องทะเลถึงยอดเขาถึงแนววัออกา ในโลกนี้และโลกอื่นเมื่อเรารู้จักวิธีวางใจเป็นด้วยตัวงเราเองเรื่องเรื่องต่างๆอะไรนี่มันก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันมาตามลำดับอย่างเนี้ยดังนั้นท่านจึงเป็นบุคคลอันประเสริฐสูงส่งมากการยกย่องสรรเสริญท่านนั่นแะ มันไม่ได้เกินความเป็นจริงเลยถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังไปไม่ถึงความเป็นจริงของท่านใน้ซ้ำใหมแค่มาถึงคําแค่ว่าหยุดเป็นตัวสำดร็จซึ่งเป็นจุดเบื้องต้นของการเข้าไปสู่ความเป็นจริงของท่านซึ่งอยู่ลึกๆมากเพราะว่าพระผู้ปราบมานั้นมันลึกมากๆ,ๆทีเดียวกาไม่ลึกซึ่งมากๆก็ไปปราบมารูซ กับพยามานก็ไม่ได้เพราะนั้นปากประตูที่จะไปนำไปสู่ถึงท่านได้คือหยุดเป็นตัวสำเร็จถ้าเราจับจุดได้ร,รู้วิธีการที่จะวางใจได้นี่ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษาฝึกฝนอบรมตัวเราเองทุกวันทุกคืนทุกเวลาเลยเนี่ยอย่างสม่ำเสมอาการระลึกถึงภาพท่าน ไม่บ่อยจะนำไปถึงจุดตรงนี้เองเพราะว่ามีหลายท่านกับมาเลห้ฟังว่าในเทศกาลนี้เนี่ยก่อนช่วงจะหล่อรูปเหมือนของท่านหลวงพ่อก็ได้นำให้ตรึกระล,กลึกถึงพระเดชพุณหงวงปู่ทุกวันทั้งวันแล้วก็นำไปสู่จุดเล็กใสๆที่ ครอบคลุมความรู้ต่างๆเหล่านั้นไว้ได้กันเป็นจำนวนมากเลยแล้วก็มีความสุขมากแม้ว่ายังไปไม่ไกลกว่านั้นแต่ก็มีความพึงพอใจมีความรู้สึกว่าเรื่องการเสียเวลาเนี่ยไม่ได้คิดว่าสิ่งที่ได้รับมาเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่านั้นมากบางคนเป็นสิบ ปีสิบกว่าปีเนี่ยก็จะมาถึงจุดนี้แล้วก็ไ่คิดว่าไอ้จุดเล็กใ,ใสๆเนี่ยจใจความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่อย่างที่ไม่เคยเจอมา่ก่อนอีกทั้งมันอยู่ในตัวของเราเองอยู่ในกลางกายของเราเองมันใสมันสว่างนั่งนอนยืนเดินก็เป็นสุขอยู่ภายใน จะทั่งเห็นดวงใสเห็นดวงในดวงใสใสเห็นกายในกายใสใสเห็นองค์พระใสใสเห็นองค์พระในองค์พระใสใสก็ค่อยๆเดินทางก็ไปสู่ภายในเข้าไปเรื่อยๆความรู้สึกทราบซึ้งในประเด็จคุณหลวงปู่ก็เพิ่มขึ้นเป็นทับทวีคูณกไปเรื่อยๆ คือมีความรู้สึกว่าโอ้เราจะยกย่องเธอดทูลหรือประกาศเกียรติคุณของผู้ที่บอกถ่อยคำประเสริฐว่าในตัวมีพระธรรมกายซึ่งเป็นการตัดสุบธรรมของเราเองเป็นที่พึ่งดี่ะลึกทิ่แท้จริงเราสามารถกระถึงได้โดยวิธีการหยุดการนิ่งนั่นจะมีความรู้สึกเธอพระคุณท่าน แล้วลูก่อนนึกหยุดนิ่งอย่างนี้นะจ๊ะใจจะได้ใสใสนงนงๆนมนมเบาเบาสบายสบาย